ไม่ต้องมองพี่ เดี๋ยวจอร์จจะโชว์ความเป็นแวมไพร์
ครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างเหลือสอง อี พี สุดท้ายแล้ว
ก็ดีใจครับที่เราก็ใจหายนิดนึงเวลามันผ่านไปเร็วมาก โปรเจกต์นี้จริงๆแล้ว เกือบจะสองปีแล้วครับ แล้วก็ในวันที่เราเอ่อมาถึง อี พี สิบ แล้วเหลืออีกสอง อี พี แล้วก็เดี๋ยวมี Final เอ่อ Final อี พี มี Fan Meeting แล้วก็บัตรก็ขายหมดแล้วก็รู้สึกดีใจมากครับที่ทุกคนชอบแล้วก็ บอกบอกไม่ถูกเหมือนกันครับ
รู้สึกดีใจดีใจเหมือนกันครับเพราะว่าก็รู้สึกว่ามันเร็วนิดนึงนะครับแบบผ่านมา
เป็นไง
สิบ อี พี แล้วแล้วก็ ก็เดี๋ยวน่าจะแฟนมีอ่า Final อี พี fan meeting นะครับ เราก็ พยายามซ้อมโชว์ซ้อมร้องเพลงกันอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปเตรียมงาน Final อี พี กันครับ
อย่าง feedback ที่เข้ามาของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างหมายถึงว่าเขาชื่นชมเรายังไงบ้างหรือเขาพูดถึงเรายังไงบ้าง
เอาคนใกล้ตัวก่อนแล้วกันครับพี่พี่ชายผมเขาไม่เคยชมผมเลย ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เขาชมผมว่าเฮ้ย เองใช้ได้ว่ะก็รู้สึกดีใจครับที่
อ่ะ
มัน ตัวเราเองในอยู่ในวงการการแสดงวงการบันเทิงมาประมาณ ห้าถึงหก ปี แล้วก็ รู้สึกว่าตัวเองก็เก่งขึ้นเรื่อยๆ จากที่เริ่มเริ่มต้นจากศูนย์หรือแทบจะติดลบเลยซะด้วยซ้ำก็รู้สึกว่า เราเองยังมีโอกาสที่ ผู้ใหญ่เขายังให้โอกาสเราให้ได้เรียนรู้อะไรแบบนี้ครับก็รู้สึกว่าจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วก็ตอนนี้ก็สนุกมาก
เขาชมยังไงเราบ้างพี่ชายเรา
เขาบอกว่าสวมบทบาทดีดูนิ่งขึ้น
อ่า
เราเองก็ผมเองก็พักการแสดงมาปีกว่าๆเกือบสองปีอะเรารู้สึกว่าเราได้ไปใช้ชีวิต เราได้โตขึ้น เราได้มีความรับผิดชอบมากขึ้นในฐานะ มนุษย์คนหนึ่งเราก็รู้สึกว่า เออมันมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ตัวละครเราตอนเราได้มีโอกาสไปเล่นมาแล้ว มันให้อะไรเราหลาย ๆ อย่างเหมือนกัน ตัวละครของมาร์กเองที่ผมได้ซึมซับเข้ามา ก็รู้สึกว่าทำให้เราเป็น ใช้คำว่าเป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นแล้วกัน
อืมแสดงว่าเป็นการตัดสินใจที่ไม่ผิดพลาดเพราะก่อนหน้านี้เรากว่าจะมาเล่นวายก็แบบเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าผมเจอ partner ที่ดีมากกว่าครับ
อ่ะกวินเป็นยังไงบ้าง feedback ที่มาถึงตัวเรา
ก็ ถ้าถ้าโดยหลักๆก็จะมาจาก ผมว่าผมว่ารู้สึกจากการ engagement ในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยหลักๆ แต่ว่าก็คำชมก็มีพี่ถาเราชมมาด้วยครับขอบคุณมากครับพี่ถา ก็ส่งข้อความมาบอกเก่งมากครับกวินนะครับ ดีใจครับ แล้วก็ก็ ตอนนี้ก็รู้สึกถึงแบบ ความความรักที่ทุกคน คือมอบให้อะไรเงี้ยเราเรารู้สึกรู้สึกดีมากๆครับตอนนี้รู้สึกว่า ทุกคนแบบพยายามมา engage กับเราเราก็รู้สึกดีใจที่มีคนติดตามผลงานเรา
รู้สึกไงบ้างแม้เราจะสูงร้อยแปดสิบแต่ทำไมเราเล่นได้ดูตัวเล็กมากเลยในเรื่อง
อ๋อก็มีพ่อหนุ่ม ตัวบนโลกขนาดนี้นะครับ
เออ จริงๆพอเราได้ดูมาหลาย อี พี เราดูเขินมะเพราะบางซีนโอเคมันต้องมีการ action แต่บางซีนมันจะต้องมีการแบบว่ามองหน้าหรืออย่างเงี้ยมันเขินกันมะ
เขินไหมเหรอครับ
เวลาเราดูตัวเองอ่ะ
โอ้แน่นอนครับพี่ เพราะว่าเราเองก็ ทุกครั้งที่ เราทำงานไปเรื่องการแสดง เราก็จะเปิดมาดู แล้วก็เพื่อเพื่อดูว่าเรา ตอนนั้นเรารู้สึกยังไง เรามี feedback อะไรให้กับตัวเองว่าเราสามารถพัฒนาตัวเองได้ยังไงบ้าง แต่ว่าพออันนี้ก็จะมีเพิ่มกับแบบบางทีเขาเอ่อทางค่ายเขาจะถ่าย reaction video อะไรเงี้ยเราก็แน่นอนอยู่แล้วว่าก็มีความเขินเล็ก ๆ น้อยๆ
เพราะเขาเขาจะเอาซีนแบบซีนที่จีบกันอะไรเงี้ยมาให้ดูอะเขาก็จะอยากดู
คือ
react เราอะไรเงี้ย
ชีวิตจริงผมไม่ได้หวานขนาดนั้นนะครับ
อ่า
ก็เลยแต่ว่าในในซีรีส์เนี่ยมันค่อนข้างหวานมาก แล้วก็ เรามันก็เลยทำให้เราแบบว่า เออ ก็มีความเขินเล็กน้อยครับ
อ่ากวินบอกว่าเราไม่ได้หวานแต่ทำไมเราทำดูแล้วเนียนเนียน ดูเข้าถึงมากในเรื่องอ่ะ
ดูเข้าถึงมากในเรื่อง
พ่อหนุ่ม
เป็นนักแสดงที่ดีครับ
ข้างข้างรัก
เป็นนักแสดงที่ดี
เออกวินเขิน
วันนี้ได้ ได้มีโอกาสมาเห็นนักแสดงแถวหน้าของประเทศก็ผมก็มีแรงบันดาลใจแล้วครับว่าวันหนึ่งเราอยากจะถูก nominate หรือว่าถูก ให้ไปเข้าชิงกับเขาบ้างก็หวังว่าวันหนึ่งจะจะได้มีโอกาสตรงนั้น
กวินเขินไหมดูเองอ่ะ
โอ้ต้องบอกว่าดูดูกี่รอบก็เขินทุกรอบครับ <laughs> ก็เหมือนเหมือนอย่างที่จอร์จบอกครับว่าตอนชีวิตจริงเรามันไม่ได้แบบ มันไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอกพอพอดูผ่านตัวเองเล่นแล้วมันก็
แต่ก็มองว่าจากหนุ่ม introvert ทำไมอยู่ดีคือเป็นลูกแมวขึ้นมาทันที
เป็น introvert เหรอ
เออไปจากจากแบบว่าอยู่นิ่งๆไม่ค่อยพูดแต่พออยู่ในซีรีส์แล้วแบบว่าน่ารักเป็นลูกแมว
โอ้ก็ อันนี้ก็ต้องบอกว่า ก็แล้วแต่ตามตามบทพาไปเลยครับ เราก็ทำการบ้านในฐานะนักแสดงแล้วก็เขาอยากได้แบบไหนเราก็จัดไป
ในสอง อี พี ที่เหลือมันจะเกิดอะไรขึ้นให้ spoil
ในสอง อี พี ที่เหลือจะเกิดอะไรขึ้น ก็ตอนนี้ก็เปิดการ์ดแล้วว่าจริง ๆ แล้วคนร้ายคือใครครับ ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์ของตัวมาร์กกับตองว่าเขาจะ ลงเอยด้วยกันหรือเปล่า มันจะจบยังไงความรักของมนุษย์กับแวมไพร์มันเป็นไปได้หรือเปล่า ระหว่างชีวิตที่มีอมตะกับชีวิตที่ไม่ใช่อมตะหรือว่าตัว สุดท้ายแล้วเราจะสามารถหนี จากคุณคาร่าไปได้หรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามชม
อ่ะฝากค่ะฝาก Final อี พี
ก็
ตอนนี้ Final อี พี ก็บัตรโซเอาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีโชว์วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ก็ถ้าใครใครที่ซื้อบัตรไม่ทันหรือยังไงก็ดูทางไลฟ์ได้นะครับ มีไลฟ์
ใช่ มี live streaming ด้วยครับ
ก็ก็ไปเจอกันเยอะๆนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
ต้องการ
ครับ